สวัสดีแฟนณเดชน์ญาญ่าทุกท่านนะครับผม อย่างที่ทราบกันนะครับ ช่องผมเนี่ยก็เป็นช่องหนึ่งที่เป็นแค่แฟนคลับณเดชน์ญาญ่านะครับผม ต้องบอกว่าที่ผ่านมาก็ลอง ลองตั้งใจทำคอนเทนต์แบบจริงจังดู ก็ได้ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับ ผมยอมรับว่าคลิป Shorts เนี่ยหรือว่าคลิปยาวเนี่ยอาจจะถ้าเป็นเรื่องพวกข่าวอัปเดตเนี่ยอาจจะช้ากว่าช่องอื่นเยอะมากเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นคลิปแนวแบบเจาะลึกบทสัมภาษณ์หรือว่าแนวเจาะลึกที่ผมชอบทำเนี่ย ผมคิดว่าผมก็ค่อนข้างที่แบบอยากจะตั้งใจให้มันทำออกมาให้มันดีกว่าเดิมนะครับผมภายในปีนี้ ก็จริงๆแล้วผมก็ไม่น่าเชื่อเลยว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องณเดชน์ญาญ่าเนี่ย ตอนแรกก็ทำมา พอไปดูหลังบ้านน่ะรู้สึกว่าคนที่ตามช่องอ่ะจะมีแต่คนอายุ ที่สามสิบบวกนะครับผม แต่พอมาเรื่องธี่หยดมาเนี่ยของคุณณเดชน์ ไปมาๆนี่ช่องโดนตามโดยเด็กอายุน้อยแบบน้อยมากเลยนะครับผม แบบไม่ถึง สิบห้าสิบหก อะครับ ก็ค่อนข้างตกใจที่ว่าช่องเราเนี่ยตามแบบไม่มีวัยรุ่นอยู่ขั้นกลางเลยนะ กลายเป็นว่าผู้สูงอายุเลยกับเด็กมากๆเลย เด็กบางคนก็พยายามจะบอกให้เขาเข้าใจว่าช่องนี้เป็นช่องแฟนคลับ ไม่ใช่ช่องของพี่ยักษ์หรือช่องณเดชน์นะครับผม คือมีคนเข้าใจผิดว่าช่องนี้เป็นช่องของณเดชน์จริงๆ ไม่ใช่ครับผม ถ้าเป็นช่องณเดชน์จริงนี่ดูดีกว่านี้เยอะครับผม ผมก็แค่เป็นแค่แฟนคลับท่านหนึ่งเฉยๆ จริงๆแล้วก็ทำเรื่องไม่ดีลงไปเยอะมากเลยนะ บางทีแบบโต้ โต้ โต้ตอบกับคุณ แบบกับพวกคุณทุกคนก็โต้ตอบได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับผม ก็ฝากเขาเรียกว่าอะไรก็ขอโทษด้วยสำหรับสิ่งที่แบบบางครั้งก็พิมพ์ไปแรงๆเหมือนกัน ก็ครับผมก็อย่าลืมสนับสนุนช่องนี้และณเดชน์ญาญ่ากันต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ